Mai.
ยิ่งฟังยิ่งใช่
มาแล้วนะครับ 10 นาทีหลังบ่ายโมงอยู่กับ XFM เชียงใหม่ ยิ่งฟังยิ่งใช่คนเชียงใหม่ฟังเยอะและดีเจอาร์ตี้นะครับ พูดถึงวันนี้เนี่ยเรามีความพิเศษสดส่งตรงถึงคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งศิลปินตอนนี้รอ phone in กันอยู่ ผู้ชายที่ชื่อเต๋าเศรษฐพงษ์เนี่ยผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนรู้จักเขาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพลงของเขา ใครติดตามเขาตั้งแต่บ้าน AF8 นะครับหรือว่าบทบาททางการแสดงหลายต่อหลายบทบาทนะครับที่เราได้เห็นเขา วันนี้เขามากับเพลงใหม่ที่ชื่อว่าไม่มีความจำเป็นนะครับเขาอยู่ในสายกับเราแล้วกับ X Phone In ครับ
X Phone In X Phone
ฮัลโหลเต๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเต๋าสบายดีนะ
สวัสดีครับพี่นุชใช่ไหมครับ
พี่อาร์ตี้ครับ
ใครนะครับ
อาร์ตี้ครับอาร์ตี้ครับผม
พี่อาร์ตี้อ๋อโอเคครับนึกว่าพี่นุชตอนแรก
วันนี้แลกกับพี่นุชนิดนึงครับผม
โอเคครับผมได้คุยพี่อาร์ตี้ครับโอเคครับ
โอเคดีใจที่ได้เจอกันนะเต๋าแอบบอกนิดนึงว่าเราเชียร์เต๋าตั้งแต่ AF8 เลยล่ะ
จริงเหรอครับพี่โอ้โห
จริง เราก็ได้ดูงานของเต๋าอยู่หลายต่อหลายงานเลยนะ วันนี้ดีใจมากๆที่เราได้คุยกันนะ
เดี๋ยวดีใจเหมือนกันครับ
ครับผมเต๋าสบายดีช่วงนี้มีอะไรให้เราเห็นทางหน้าจอทีวีบ้างเอ่ย
สบายดีครับผมคิดถึงไส้อั่วนี่มากฮะ
จะมีโอกาสได้ขึ้นมาเชียงใหม่ไหมอ่ะ
ยังไม่มีเลยครับ
โอ้ยังเหรอ
ใช่ฮะ
จริงๆแฟนคลับที่เชียงใหม่เนี่ยคนฟัง XFM เชียงใหม่เขาก็ถามไถ่ถึงเพลงใหม่ของเต๋าอยู่ตลอดเลยนะ
อ๋อนี่ครับนี่ครับมีมาฝากนะครับตอนนี้
ใช่ไม่มีความจำเป็นนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
นี่เราได้คำโปรยมา ในวันที่รู้ว่าฉันไม่มีความจำเป็นกับเธอ ชีวิตก็ไร้ความหมาย ไม่ต่างกับคนตายทั้งเป็น ทั้งที่รู้บทสรุปจะจบอย่างไร แต่ยังเลือกที่จะรอจนถึงวันที่เธอตัดสินใจ โอ้โห
เศร้าไหมฮะ
เศร้าอ่ะไปไงมาไงเนี่ยเต๋าถึงได้มาเป็นเพลงนี้
เขาโปรยเศร้าๆเลยฮะ
ไปไงมาไงครับเต๋าถึงได้มาเป็นเพลงนี้เนี่ย
ก็คือว่า ทำงานกับทางโปรดิวเซอร์คนนี้เป็นครั้งแรกนะฮะก็คือพี่แม็กซ์สลัน
ครับ อ่ะครับ
คนเหนือเหมือนกันพี่แม็กซ์สลันนี่เขาเป็นคนเหนือเหมือนกันนะฮะแต่ว่า
อ่า ครับ ครับผม
พอเราได้มาทำงานพี่แม็กซ์เนี่ยเราก็ได้ใส่ความเป็นของตัวเองลงไปด้วยแล้วก็ผสมกับความเป็นตัวของพี่แม็กซ์ลงไปด้วย
ครับ ครับ
ในการแต่งเพลงในเพลงเพลงนี้นะครับก็คือว่าเขาเคยฟังเพลงของเรามาแล้วหลายๆเพลง
ครับ ครับ
แล้วเขาก็มองลุคเราแบบนี้แล้วก็น่าจะวาง
ครับ
position เนื้อหาเพลงเป็นแบบนี้แล้วก็ ตัวดนตรีเนี่ย ก็คือผมก็ให้พี่แม็กซ์จัดการให้เลยเพราะเราชื่นชอบผลงานของพี่แม็กซ์อยู่แล้วแล้วก็เคยฟังผลงานของพี่แม็กซ์มาหลายผลงานเหมือนกันซึ่งเราก็ชอบ
ครับผม ครับ
ก็คือแบบว่าไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องฟังเพลงพี่แม็กซ์ครับคือแบบเอ้ยเราฟังเพลงนี้เราเอ้ยชอบจังเลยอ่ะใครทำเพลงพี่แม็กซ์อะไรเงี้ยซึ่งเป็นแบบนี้หลายครั้ง
ครับ อ่า ครับ ครับ
เราก็เลยแบบว่าเอ้ยอยากร่วมงานด้วยจังอะไรเงี้ย
อืมครับ
ก็เลยไป ติดต่อขอแทรกคิวเข้ามาแต่งเพลงให้ครับผม
อ๋อครับในการได้ร่วมงานกับศิลปินที่เราชื่นชอบเนี่ยครับเรารู้สึกไงบ้างอ่ะ
ก็รู้สึกว่า มันเหมือนแบบว่า เราน่าจะเข้ากันได้
ครับ
น่าจะคุยกันถูกทาง
ครับ
แล้วก็คิดว่าน่าความเห็นน่าจะแบบ ไปในทางทิศทางเดียวกันได้อะไรเงี้ยซึ่งเพราะว่าเราโดยส่วนใหญ่แล้วเรา
ครับ
ชอบแนวดนตรีของเขาอยู่แล้วซึ่งเราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเขาอยู่แล้วครับผมแต่ว่าให้เขาเนี่ยมาช่วยดูเราอีกทีต่างหากว่าแบบ
ครับ ครับผม
เราจะสื่อสารแบบเนี้ยแต่เขาจะทำดนตรีทำเนื้อเพลงออกมายังไงให้ ไปถึงคนฟัง
ครับ
ครับ
ความเพลงนี้เศร้าจ๋ามากๆเลยนะเรามีการปรับอารมณ์ยังไงก่อนเข้าห้องอัดบ้างอะ
จริงๆแล้วเนื้อหามันฟังง่ายนะครับ
ครับ
แค่ไดอะล็อกแรกนี่ก็เข้าใจความหมายแล้ว
ครับ
ว่าทั้งเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ครับ
แต่พอยิ่งร้องไปร้องไปใช่ไหมครับ
ครับ
มันเริ่มซึมเข้าไป ในปากละปากเริ่ม
เราเริ่มเข้าใจอารมณ์ของมันละ
เข้าใจอารมณ์แล้วแล้วก็เข้าใจจังหวะวรรค ที่เราจะต้องแบบเน้นตรงไหนอยากจะขยี้ตรงไหนอะไรเงี้ยหรือว่าจะแบบใส่เทคนิคเข้าไปนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งพี่แม็กเขาก็คุมร้องอยู่แล้วด้วยแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เขาก็จะคอยดูภาพรวมแต่เราก็แบบแอบที่ผมอยากได้ตรงนี้เพิ่มได้ไหมขอเข้าไปอ่านสักรอบได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ก็แบบว่ายังมีขอแถมแถมไปสักสรุปขอสัก3 รอบอะไรเงี้ย้
โอ ครับ
ก็เลยแบบว่า ความรู้สึกทำอารมณ์มันก็คือไปตามเนื้อเพลงครับตาม feeling แล้วยิ่งมีดนตรีเข้ามาด้วยเนี่ยมันยิ่งแบบได้อารมณ์มากกว่านี้ครับ
ครับ อ๋อครับถือว่าเราก็ปล่อยให้ความรู้สึกนำพาไป
ด้วยครับด้วยครับ
ด้วยนะ โอ้โหแล้ว MV ล่ะเราเริ่มถ่ายกันไปหรือยังหรือแล้วเราจะได้มีโอกาสเห็น MV เพลงนี้ไหมอ่ะ
MV เราเพิ่งถ่ายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ
ครับ
ก็น่าจะออนประมาณวันที่ 17 สิงหาคมนี้นะครับผมวันแรกทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ ดีเดย์กันเลยนะครับแฟนๆของหนุ่มเต๋าวงปฏิทินไว้ดีๆเลยนะ
ใช่ครับผม 17 สิงหาครับหลังวันแม่สัก5 วัน
17 สิงหานะครับพอแอบเล่าได้ไหมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับ
<laughs> ใช่ครับ
MV แอบเล่าได้ป่ะ
ก็กิมมิคของใน MV ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับ มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
เพราะเราจะต้องจมน้ำเหมือนในเพลงที่บอกอะไรเงี้ย
อุ้ย นะครับยังไงเนี่ยรอดูกันให้ดีเลยนะครับ
ใช่ครับ
ติดตามเรื่องราวของผู้ชายคนนี้กันให้ดีนะครับเขาออกมาหลายต่อหลายเพลงติดใจใครต่อหลายคนแล้วล่ะรวมไปถึงเพลงนี้นะครับเดี๋ยวจบช่วงนี้ได้ฟังกันแน่นอนฝากช่องทางการติดต่อช่องทางการดาวน์โหลดหน่อยครับเต๋า
ครับผมถ้า แฟนๆที่เชียงใหม่นะครับฟังแล้วชอบ ก็อยากจะให้ดาวน์โหลดมาเก็บไว้นะครับผมก็นี่เลยครับใน
ครับ
iTunes นะครับก็
ครับ
สามารถเข้าไป search แล้วก็ดาวน์โหลดได้แล้ว
ครับ
นะครับผมหรือว่าจะเป็น ที่รหัสดาวน์โหลดนะฮะเป็นดอกจันนะครับ492 244 117แล้วก็โทรออกครับผมแล้วมันก็จะมีเพลง
ครับ ครับ ครับผม
ให้เราได้เลือกดาวน์โหลดได้เลยครับ
ครับผมแล้วชม MV ได้ที่ไหนเอ่ยถ้าเกิดว่าวันที่17 มาแล้ว
MV นะครับ ถ้าอยากดูที่แรกนะฮะ
ครับ
ก็เปิดช่อง True Music เลยครับผมรายการสยามเด็กเล่น
ครับ
plus นะฮะ
ครับ
5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผมก็จะมาปล่อย MV ที่นี่ที่แรกนะครับหรือว่าถ้าใครดูไม่ทัน ไปตามดูใน YouTube ได้นะครับก็ไปกด
ครับ
Subscribe ใน ใน True Fantasia ได้ ก็ไปกด follow ไว้นะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะอัพขึ้นมาในวันนั้นเลย น่าจะประมาณทุ่มหรือ2 ทุ่มนะครับ ไม่น่าจะห่างกันมาก
ครับ
ก็สามารถไปตามดูใน YouTube ได้ครับผม
ครับยังไงตั้งตารอกันให้ดีเลยนะครับสำหรับมิวสิกวิดีโอไม่มีความจำเป็นในวันที่ 17 นี้ที่สยามเด็กเล่นของ True Music หรือว่า 1 ทุ่มเจอกันที่ YouTube Channel ของ True Fantasia นะครับ หรือถ้าอยากได้เพลงนี้เก็บไว้กดไปเลยดอกจัน
ใช่ครับ
492 24417 หรือว่า True Music Application และ iTunes นะครับดีใจที่ได้เจอกันนะเต๋าถ้าขึ้นมาเชียงใหม่ ขอเชิญที่ XFM เชียงใหม่นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่อาร์ตี้ครับฝากเพลงด้วยนะครับ
ครับยินดีครับครับ ครับขอบคุณครับเต๋าสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ